นี่นี่เอาดิ นี่ เอาหมดมัน นี่เอาเนี่ย โบ ไอ้ นี่ เอา
จะจับมันอะ จะกัดไหมอะ
เป็นนี่ เอาไม่
อื้อหือ
มันชนข้างล่าง
อืม นี่ โอ้ได้แล้วได้ อืมโอ้
ถุงเท้าเปียกหมดไป
นี่
ปลาอะไรต้น
นี่เกีย
ตะเพียนหางแดง
ไม่นี่นี่นี่ไอ้ตัว
ที่สกเทศ
ไม่ใช่นั่นนั่นนั่น
ตัวไหน
ตัวเล็กๆ
สวายมั้ย
ที่หลังขาวๆอ่ะ
แล้วครับปลา เหมือนปลาน้ำเงินปลาแดงมั้ง ไม่รู้ ต้องไปดูใกล้ๆนี่ยักษ์ใหญ่อยู่นี่นี่ นี่ นี่ ข้างล่าง
นี่เอาเอาไปเนี่ย เนี่ยเอามา เอาไม่
นี่สวายสั้นด้วยฮะ
ไม่ ไป ไป
ตัวสุดท้ายเหรอ
ไอ้ยา แมวก็
รอมันมาตรงนี้ มานี่มานี่มานี่
มัน ทำนี่เอา นี่ นี่
มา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 
นี่ วันนี้ อันนี้ วันนี้ นี่ อาบัง
เท้าเปียก
นี่เอากะนี่
คอส
อืม เอาพันนะ เนี่ย เนี่ย
กาดำป่ะตัวนั้นนะ
ไหน
ไอตัวดำๆใหญ่ๆที่มันอยู่ตัว ตัวใหญ่มาก
เนี่ย พวกนะ
แถวนี้มันอยู่แถวนี้มัน
เนี่ย เบา
มี
นี่ พ่อเนี่ย ปะ
อ่า
ปี ไป